สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ เป็นเรื่องอ่านคล่องร้องเล่นบทที่ 5 ค่ะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาแผ่นดินเล่มนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเปิดหน้า 82 ถึง 83 เลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนรู้กับคุณครูเลยค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านบทอ่านคล่องร้องเล่นตามคุณครูนะคะ ในเรื่องจำลาจาก ไปเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ ส่งเพื่อนเข้าปางช้าง แสนอ้างว้างอาลัยหา น้ำใสและภูผา เช็ดน้ำตาใจอาวรณ์ เพื่อนช้างคงโศกเศร้า ท่าทางเหงาต้องลาก่อน เหลียวมาจำลาจร ขออวยพรให้โชคดี หลังจากที่นักเรียนอ่านตามคุณครูหนึ่งรอบแล้ว รอบนี้ก็ให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยตนเองเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมชวนคิดชวนทำค่ะ โดยให้นักเรียนอ่านคำคล้องจองและร้องเล่นตามคุณครูเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้ง ใส่หมูแดงรสถูกใจ พริกป่นน้ำปลาใส่ ฉันกินได้เธอกินดี เย็นตาโฟอร่อยลิ้น ใส่ลูกชิ้นผักก็มี ได้ประโยชน์ลองกินซี ของหวานนี้คือไอศกรีม หลังจากที่นักเรียนอ่านตามคุณครูไปหนึ่งครั้งแล้ว ให้นักเรียนลองอ่านด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องการอ่านคำคล้องจองนั้น จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งใส่หมูแดง ซึ่งเป็นอาหารที่ชื่นชอบของผู้คนหลายคนเลย แต่ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งใส่หมูแดงจะอร่อยรสชาติกลมกล่อมได้นั้น จะต้องใส่พริกป่นน้ำปลา แล้วคลุกเคล้ากันให้พอดีถึงจะได้รสชาติที่พอเหมาะ พอสมควรนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอาหารเย็นตาโฟนั่นเอง ซึ่งในอาหารเย็นตาโฟนี้จะประกอบไปด้วยลูกชิ้นแล้วก็ผัก มีประโยชน์ นักเรียนสามารถรับประทานได้ แต่นักเรียนจะต้องปรุงรสชาติอาหารให้พอดี ไม่เผ็ดจนเกินไป ไม่เปรี้ยวจนเกินไป หรือจะไม่เค็มจนเกินไปนั่นเองค่ะ แล้วปิดท้ายด้วยของหวานซึ่งก็คือไอศกรีม ครูเชื่อว่าอาหารของหวานชนิดนี้เป็นที่ชื่นชอบของนักเรียนทุกคนแน่นอนค่ะ กิจกรรมชวนคิดชวนทำนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างอาหารที่คุณครูชื่นชอบมานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยอาหารอย่างแรกที่คุณครูชื่นชอบเลยก็คือต้มยำกุ้งนะคะ เนื่องจากคุณครูชอบกุ้งเป็นพิเศษ และนำกุ้งชนิดนี้มาใส่ในน้ำต้มยำที่อร่อยกลมกล่อม จึงเป็นอาหารที่คุณครูชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยค่ะ อาหารที่อย่างที่สองที่คุณครูชอบก็คือคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วนั่นเอง คอหมูย่างที่ย่างด้วยไฟร้อนๆจนสุกได้ที่แล้วนำมาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว เป็นอาหารที่คุณครูชื่นชอบมากเลย เนื่องจากรับประทานไปแล้วละมุนลิ้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 3 อาหารที่คุณครูชื่นชอบก็จะเป็นไก่ทอดน้ำปลา ครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนน่าจะชื่นชอบเหมือนกับที่คุณครูชอบนั่นเอง เนื่องจากว่าไก่ทอดเป็นอาหารที่รับประทานง่าย แล้วก็รสชาติกลมกล่อมนั่นเอง ต่อไปจะเป็นส้มตำซึ่งเป็นอาหารที่ชื่นชอบเป็นอย่างมากเลย และเป็นอาหารระดับชาตินั่นเอง เชื่อว่านักเรียนทุกคนน่าจะเคยรับประทานมาแล้วบ้างค่ะ กระเพราไข่ดาวนั่นเอง เป็นอาหารเมนูยอดฮิตเลย ซึ่งคุณครูก็ชอบมากเช่นกัน เนื่องจากมีรสชาติที่ลงตัว แล้วก็กลมกล่อม และอาหารสุดท้ายที่คุณครูชอบก็คือ ผัดไทยนั่นเองค่ะ ผัดไทยกุ้งสด รับประทานเข้าไปคำหนึ่งนี่อร่อย รสชาติถูกใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ หลังจากที่คุณครูยกตัวอย่างเกี่ยวกับอาหารที่คุณครูชื่นชอบแล้ว นักเรียนลองยกตัวอย่างอาหารที่นักเรียนชื่นชอบมาสัก 2-3 อย่างดูสิคะ ว่ามีอะไรบ้าง หลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วนะคุณครูก็มีภาระงานมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคย ซึ่งในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบประเมินตามตัวชี้วัดวิชาภาษาไทย หน้าที่ 18 หรือแผ่นที่ 18 นั่นเอง ในหัวข้อเรื่องคัดลายมือและฝึกอ่าน อ่านคล่องร้องเล่น พร้อมทั้งระบายสีตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนทำงานที่คุณครูบอกเสร็จแล้ว อย่าลืมตรวจสอบความเรียบร้อยให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วมาพบกับคุณครูใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ